ครับ มื้อนี้พาเก็บเห็ดครับผม มื้อนี้เห็ดออกครับ แต่ว่าออกบ่หลายครับ ออกบ่หลาย ออกบ่หลายครับ นี่ครับ ออกพอได้ป่นครับ พอได้ป่นอยู่นะครับเนาะ แต่เห็ดแดงครับผม เนี่ย แต่เห็ดแดง เออ แฝดครับ แฝด น่ารักบ่ครับ แฝด แฝด <laughs> นี่ครับ ตัวหนึ่งครับ เอ้อ นี่ ช่วงนี้ฝนงด เห็ดออกบ่หลายครับ โอ้ ได้แฝดครับ แฝดอีกแล้ว <laughs> น่ารัก น่ารักครับ นี่อีกตัวหนึ่งครับ อีกตัวหนึ่ง นี่ครับ ตัวหนึ่งครับ ใบไม้ปิดอยู่ นี่ โอ้ย ดอกสวย ดอกสวยครับ ดอกสวยเลยดอกนี้ เบิ่งครับ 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 นี่ นี่ ดอกสวยๆ เลย สวยงามครับ สวยงาม โอ้ย สุดยอด สุดยอด ขอบคุณที่รับชมครับผม คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ